สวัสดีค่ะ เจี๊ยบซูซูกิบางบัวทองนะคะ วันนี้ก็อุบัติเหตุจ้า ต้องใช้ชุดปะยางฉุกเฉินค่ะ นำตัวปั๊มลมออกมานะคะ เสียบกับไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ในรถเรานะคะ อย่าลืมสตาร์ทรถนะจ๊ะ นี่เลยค่ะ คลิปเรียวๆเลยเกิดกับตัวเองเลยนะคะ อยู่ข้างถนนเลยค่ะ แกะกระบอกกาวออกมานะคะ แล้วก็แกะสายกาวออกมาค่ะ แกะยากนิดนึงนะคะ พอแกะเสร็จแล้วก็มาหมุนเข้ากับจุกล้อรถยนต์ของเรานะคะจ้ะพอหมุนให้แน่นเลยนะคะ ค่อยๆหมุนค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาจุกกระบอกกาวนะคะ เสียบที่จุดสีแดงนะคะของตัวปั๊มลม แล้วก็เปิดสวิตช์ค่ะ พอเปิดสวิตช์แล้วก็กาวเขาก็จะพุ่งออกมานะคะ ค่ะ จะมาเคลือบหน้ายางของรถยนต์นะคะ แล้วก็ตัวกาวเนี่ยค่ะ จะใช้งานได้แค่ครั้งเดียวนะคะ ลูกค้าอยากซื้อเพิ่มก็ที่ศูนย์ซูซูกิทั่วประเทศไทยได้เลยนะคะ เผื่อฉุกเฉินนะคะ ติดไว้ในรถก็ดีจ้ะ นี่เลยค่ะ แถวข้างทางถนนที่เจี๊ยบจะไปนี่ก็ search หาแล้วก็ไม่มีปั๊มน้ำมันเลยนะคะ เราก็เลยต้องใช้ชุดปะยางฉุกเฉินนี่แหละค่ะ นี่จ้ะ ก็สังเกตนะคะว่ายางรถเราก็จะแข็งขึ้นแข็งขึ้นนะคะ ลองจับดูค่ะ แล้วก็คอยดูเนี่ยนะคะว่ากาวใกล้จะหมดหรือยัง ก็สังเกตดูจากสายกาวนะคะ จะมีฟองอากาศออกมา ก็แสดงว่ากาวใกล้จะหมดแล้วนะคะ นี่เลยจ้า อ่ะให้หมดเลยค่ะ เสียดายนะคะ นี่ใกล้จะหมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ พอหมดแล้วก็เราก็หมุนตัวจุกออกมานะคะ เราก็จับยางรถยนต์เราดู ลองทุบดูนะคะว่ามันแข็งหรือยัง ถ้ายังไม่แข็งเราก็เติมลมอีกค่ะ ก็หมุนเข้าที่จุกยางรถยนต์เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เปิดในตัวปั๊มยางเข้าไปค่ะ ค่ะ กดปุ่มเปิดนะคะ ค่ะ เติมลมเข้าไปอีกค่ะ แข็งแล้วค่ะ แข็งแล้ว ทุบแล้ว อู้ แข็งแล้วจ้า ได้แล้วค่ะ ง่ายนิดเดียวเองนะคะ ผู้หญิงก็ทำได้ค่ะ นี่จ้า ง่ายๆเลย แล้วก็มาดูท้ายคลิปกันนะคะ ว่ารถเจี๊ยบโดนอะไรมาจ้า วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ